สวัสดีครับพี่หมอคร
สัวัสดีครับ
บ แม่รู้สึกว่าช่วงนี้ชีวิตผมนี่ใช้คุ้มมากเลยฮะ
ทำไมครับ
ผมเป็นวัณโรคเอ๊ะ
ฮะ เฮ้ยซอส
เลือดครับพี่
อ้าวเหรอ
เฮ้ยอย่างนี้เป็นไรอะ
อย่างนี้เราจะต้องเข้าเรื่องวัณโรคกันดีกว่าครับ
แน่นอนครับพี่
อ่าสวัสดีท่านผู้ชมก่อน สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการของเราครับ
สวัสดีครับ
รายการ What the Healthy
รายการเพื่อสุขภาพในช่องทางออนไลน์ครับพี่หมอครับ
ครับ
โรควัณโรคในลักษณะเป็นยังไงครับพี่
วัณโรคใช่ไหมครับ
เฮ้ย
วัณโรคเป็นโรคติดต่อชนิดหนึ่ง เกิดจากเชื้อแบคทีเรียครับ สามารถที่จะติดต่อจากคนหนึ่งไปสู่อีกคนหนึ่งได้ครับ
อืม
ละอองฝอยของเสมหะผู้ป่วยที่มีเชื้อไมโคแบคทีเรียมทูเบอร์คูโลซิสจะเข้าสู่ร่างกายผ่านทางระบบทางเดินหายใจไปยังปอด จากนั้นเชื้อวัณโรคจะเพิ่มจำนวนในถุงลมปอด เชื้อวัณโรคส่วนหนึ่งจะเข้าสู่กระแสเลือดและแพร่ไปยังส่วนต่างๆของร่างกายได้ครับ เช่น สมอง กล่องเสียง ต่อมน้ำเหลือง ปอด ไขสันหลัง กระดูก และไตเป็นต้นครับ ภายใน สองถึงแปด สัปดาห์ ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายโดยแมคโครฟาจจะเข้าจับและล้อมรอบเชื้อวัณโรคไว้ โดยมีการรวมตัวของเซลล์เป็นผนังกั้นห่อหุ้มเชื้อไว้ เรียกว่าแกนูโลมา ภายใต้การควบคุมนี้เรียกว่าการติดเชื้อวัณโรคระยะแฝงครับ หากระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายไม่สามารถกำจัดหรือควบคุมเชื้อได้ เชื้อวัณโรคจะแบ่งตัวและเพิ่มจำนวนอย่างรวดเร็ว ทำให้ผู้ป่วยเป็นวัณโรค โดยสามารถเกิดขึ้นได้ในอวัยวะทุกส่วนของร่างกายเลยนะครับ เช่น ปอด ไต สมอง หรือกระดูกเป็นต้นครับ
ผมเนี่ยไอเรื้อรังมานานแล้วครับพี่ก็เลยไป search ในโซเชียล
อืม
เขาบอกว่าถ้าผมไอถึงร้อยวันเมื่อไหร่นะนั่นหมายความว่าผมเป็นวัณโรคอันนี้จริงไหมครับ
อันนี้เป็นความเชื่อที่เชื่อติดต่อกันมานานแล้วครับ จริงๆแล้วนะครับ
อืม
ตอนนี้วงการแพทย์ของเราพัฒนาไปไกลแล้วครับ คนที่เป็นวัณโรคอาจจะมีการไอเรื้อรังติดต่อกันนานเกิน แปด สัปดาห์ แต่คนที่ไอติดต่อกันนานๆเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะเป็นวัณโรคนะครับ
อ๋อ พี่บอกว่าวัณโรคเป็นโรคติดต่อใช่ไหมครับแต่ผมไม่เคยไปใกล้คนเป็นวัณโรคเลยนะพี่แล้วผมจะติดต่อได้ไงอะ
อย่างนี้ครับ คนที่เขาติดเชื้อมาแล้วเนี่ยอาจจะไม่แสดงอาการทุกคน บางคนนะครับติดเชื้อนานนมเป็นปีเลยครับ ถึงจะมาแสดงอาการทีหลัง อืม
อย่างนั้นนี่เอง
ใช่ครับผม
วัณโรคเนี่ยครับพี่มีวิธีการป้องกันไหมครับ
มีการป้องกันครับ แล้วก็มีหลายวิธีด้วย เราควรที่จะออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอครับ กินอาหารให้ครบ ห้า หมู่ ตรวจการทำงานของปอด ตรวจสุขภาพประจำปีครับ หลีกเลี่ยงการใกล้ชิดกับผู้ป่วยวัณโรค และถ้าเราสงสัยว่าเป็นวัณโรคนะครับ อย่างเช่น เบื่ออาหาร น้ำหนักลด ไอเรื้อรัง ไอเป็นเลือด แบบนี้ควรที่จะรีบไปพบแพทย์โดยด่วนครับ
โหฟังดูน่ากลัวนะครับพี่แล้วถ้าคนเป็นวัณโรคเนี่ยมีวิธีการรักษาให้หายไหมครับ
อืม มีครับ ผู้ที่เป็นวัณโรคเนี่ยจะต้องปรึกษาหมอแล้วก็ทำตามคำสั่งของหมออย่างเคร่งครัดครับ จะต้องกินยาอย่างต่อเนื่องครับ แล้วผู้ที่เป็นวัณโรคนะครับ ควรจะป้องกันตัวเองโดยการใส่หน้ากากอนามัย จะได้ไม่แพร่เชื้อไปหาผู้อื่นยังไงล่ะครับ
อืม
แล้วก็ควรที่จะอยู่ในที่ที่มีอากาศถ่ายเทด้วยครับ
ข้อมูลพี่สุดยอดมากครับผมจะจำข้อมูลพี่ขึ้นใจเลย
วันนี้ทุกท่านคงจะได้รับความรู้และก็สาระดีๆจากรายการ
เอ๊ะขอพูดชื่อรายการบ้าง
ครับ
รายการ What the Healthy
กสทช.ห่วงใยอยากให้คนไทยใส่ใจเรื่องสุขภาพครับ และถ้าพูดถึงเรื่องสุขภาพ อย่าลืมพึ่งพาหมอและบุคลากรทางการแพทย์นะครับ
วันนี้พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ อันตรายนะทำแบบเนี้ย
จะเล่นมุกว่า I love you
อ๋อ
เอ อได้ได้ไหม
ได้ได้ได้
มี I ไหมมี I ไหม I love you
ไอจามไม่ดี ขอไอจีได้ไหม
เฮ้ย